โตปลาลูกคอกเพิ่นพี่น้องบุ้ยบักอีหล่าเบิ่งเพิ่นหิวพี่น้องปาดกินหญ้า ไปแต่เอาไปเลี้ยงเลยพี่น้องพุ่นน่ะกินหญ้าการกินหญ้า มันหิวเนาะ <laughs> เพิ่นขาดน้ำเลี้ยงตัวนี้จังได
ได้แต่8,500ครับมี4ตัว
โอ้4ตัว1 2 3 4ตัวนี้ 8,500 รายละบ่ถึงหมื่นพี่น้อง คันซื้อไปเบิดชุดไปเข้าคอกบุ้ยเป็นงัวฝูงเลยเด้พี่น้องนี่ ตัวละ 8,500 พี่น้องนี่กำลังกินหญ้าอยู่พี่น้อง ตัวนี้แม่นบ่นี่
แม่นครับ
ตัวนี้จักบาทบาทนี่
คู่นี้ตัวละ5,500
โอ้สองตัวตัวละ 5,500 พี่น้องสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงามเหมือนในบ้านสว่างงามพาพี่พาน้องมารับชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านนายมอำนาจเจริญพี่น้องตลาดหน่อยแต่แน่นในพี่น้องเต็มไปด้วยคุณภาพคนมาซื้อหลายหลายพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้องัวตลาดนัดบ้านนายมคักคักแห้งพี่น้องเนาะ คือคักเป็นตะนายพี่น้องเนาะเบิ่งงัวคนซื้อคนขายสุดยอดเลยพี่น้องเนาะ มาเบิ่ง งัวงามมาเปิดราคากับงัวงามเพิ่นพี่น้องเนาะ พี่น้องเบิ่งที่ละพี่น้องเนาะ เบิ่งพี่น้องนี่ อ่ะเพิ่นกำลังซื้อกันขายกันเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งงัวงามทางพี่น้องเนาะ เบิ่งการซื้อการขายงัวบุ้ยงัวชุดพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิไปหางัวชุดนี้ มาเบิ่งงัวตัวนี้พี่น้องเนาะ สวัสดีลูกสวัสดีครับ ขออนุญาตเปิดราคาจังไดครับนี่ 25,000 25,000 อันเป็นแม่สาวหรือแม่อยากรู้ โอ้แม่ท้องแรกพี่น้องเพิ่นผสมไปแล้วแม่ท้องแรกโครงสร้างดีดีพี่น้องสูงท้ายสูง150โดยประมาณผมประมาณเอาเด้พี่น้องโดยประมาณยาวอาลาดเป็นแม่พันธุ์สีออกกาบไรแน่บ่แดงเข้มเนาะพี่น้องเนาะต้นโตที่ดีหางยาวพี่น้องน้ำไตกระชับดีดีพี่น้องนะเบิ่งท้ายเพิ่นเครื่องเพิ่นพี่น้องนะเบิ่งน้ำไตเครื่องเพิ่นพี่น้องโตยาวคักพี่น้อง 25,000 เพิ่นเปิดไว้พี่น้องแม่สาวบักใหญ่เลยท้องแรก เพิ่นใส่ไว้โค้มโตบ่ครับ โค้มโตมาบ่ โค้มโตหรือใส่หลอด โอ้โค้มโตเพิ่นเปิดไว้พี่น้อง อ่ะเพิ่นกำลังถาม เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะอ่ะ เพิ่นได้มาตัวเดียวบ่ โอ้ทั้งรถกำลังเพิ่นกำลังลงมาก็มีทั้งรถเนาะอ่ะ โอ้มาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นก่อนก็ได้อ่ะ0 087 964 5549แม่สาวนี่พี่น้องผสมไว้แล้ว25เพิ่นเปิดไว้เป็นตาซื้อไปเลี้ยงเป็นตาไปต่อยอดพี่น้องเอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์มันโครงสร้างดีเนาะเอาขอบคุณหลายๆมานครับผมฝากบ้านสมหวังงัวงามนำเด้อครับผม มาเบิ่งงัวชุดทางพี่น้องงัวชุดเพิ่น งัวชุดเบิ่งงัวชุดเพิ่น บุ้ยนี่คืองัวชุดพิมพ์นิยมรุ่นพิมพ์นิยมพี่น้อง รุ่นพิมพ์นิยม <laughs> ปลาลูกคอกสวัสดีครับ ได้มาจากโตมื้อนี้7โตปลาลูกคอกเพิ่นพี่น้องบุ้ยบักอีหล่าเบิ่งเพิ่นหิวพี่น้องปาดกินหญ้า เป็นตาเอาไปเลี้ยงเลยพี่น้องพูดน่ะกินหญ้าการกินหญ้า มันหิวเนาะ <laughs> เพิ่นขาดน้ำเลี้ยงตัวนี้จังได
ได้แต่8,500ครับมี4ตัว
โอ้4ตัว1 2 3 4ตัวนี้ 8,500 รายละบ่ถึงหมื่นพี่น้อง คันซื้อไปเบิดชุดไปเข้าคอกบุ้ยเป็นงัวฝูงเลยเด้พี่น้องนี่ ตัวละ 8,500 พี่น้องนี่กำลังกินหญ้าอยู่พี่น้อง ตัวนี้แม่นบ่นี่
แม่นครับ
ตัวนี้จักบาทบาทนี่
คู่นี้ตัวละ5,500
โอ้2ตัวตัวละ 5,500 พี่น้องผู้ใดอยากได้งัวเอาไปเลี้ยง เริ่มต้นเลี้ยงคือชุดนี้เลยพี่น้องนี่55รายละมาเบิ่งทั้งหน้าเพิ่นพี่น้องนี่โอ้นี่ซาโลเล่ตัวนี้ซาโลเล่ขาวพี่น้อง 5,500 ตัวนี้ก็ 5,500 ชุดนี้4ตัวนี่ 8,500 ตัวนี้แม่นบ่ เท่าใดนี่ โอ้ 5,500 3ตัวพี่น้อง สีสนิมพี่น้อง 5,500 อุ้ยปลาลูกคอกเพิ่น3ตัว1 2 3นี่ 5,500เด้พี่น้องนี่ 5,500 ซุ่มนี่จัง85พี่น้อง 8,500 ชุดนี้7ตัว
ครับผม
ปาด7ตัวพี่น้อง7เอา8หาเนาะ8 4 32 32,000 32,000 2ตัว15,000 16,500 16,500กับ32เนาะห่วยบ่แม่นเต้ละ32เป็น34ประมาณนั้นพี่น้องเนาะบุ้ยไปแต่เอาไปเลี้ยงพี่น้องชุดนี้7ตัว คันแม่นผู้จากเลี้ยงงัวเนี่ยเอาไปชุดนี้เต็มคอกพุ่นเด้พี่น้องเนาะ เต็มคอกพุ่นได้7ตัวนี่พี่น้องมีแต่งัวถือๆพี่น้องเอาไปเลี้ยงพุ่นน่ะงัวเพิ่นได้มาชุดบักใหญ่4ตัว85รายละ3ตัวรายละ 5,500 เนาะนี่คืองัวชุดเพิ่นพี่น้องบุ้ย งัวชุดเพิ่นอ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
092
092
694
694
7103
7103พี่น้องผู้ใดสนใจงัวจะก็ไปเข้าคอกเข้าฟาร์มเอาไปเลี้ยงเอาไปเปิดคอกใหม่ฟาร์มใหม่ชุดนี้ เป็นตาเอาไปเลี้ยงสร้างกำไรพี่น้องเพราะว่ามันถูกแล้วก็มันต่อยอดได้ต่อยอดได้สบายนี่เบิ่งที่ละตัวละ55แต่วันนี้คือราคาเปิดเด้พี่น้อง ต่อรองได้อีกเนาะ
ต่อรองได้
ต่อรองได้อีกคันซื้อเบิดนี่ส่งหอดคอกเนาะ
แม่นครับ
ส่งหอดคอกพร้อมบ่ต่อกันเพิ่นว่าโอเคเลยมันหมานครับผมขอบคุณหลายๆครับผม <laughs> บ่ครับผม บ้านสมหวังงัวงามเด้อ อันบ่าวจุนไล่เด้อเพิ่นบ่มาว่ามื้อนี้ เป็นอันนั้นผมตัวเป็นไอดอลผมบ่าวจุนไรเดอร์เพิ่นเว้าม่วนม่วนเนาะบ่าวจุนไรเดอร์เพิ่นเว้าม่วนผมเบิ่งเพิ่นตั้งแต่ผมบ่ทันได้สร้างช่องเบิ่งเพิ่นตลอดมื้อนี้บ่ฮู้ว่าเพิ่นมาบ่ เป็นตลาดนัดของเพิ่นเด้พี่น้องตลาดนัดบ่าวจุนไรเดอร์เพิ่นสิมานี่ประจำเพิ่นสิไลฟ์สดเนาะประมาณนั้นผมเบิ่งเพิ่นประจำอยู่เอามันมาเด้อขอบคุณหลายๆครับผมนี่คืองัวชุดเพิ่นพี่น้องอุ้ย มีแฟนคลับแฟนเพจบ่าวจุนไรเดอร์เพิ่น มาทักผิดมึงหันพี่น้องที่จริงผมกับเบิ่งเพิ่นตลอดผมได้รับแรงบันดาลใจจากเพิ่นล่ะมื้อนี้บ่ฮู้ว่าเพิ่นมาบ่บ่าวจุนไรเดอร์เนาะ มาเบิ่งงัว ซาโลเล่แม่ลูกอุ้ยเป็นตาสนใจน่าสนใจพี่น้องตัวนี้ สะดวกบ่เนาะขออนุญาตครับผมโอ้เพิ่นกำลังคุยโทรศัพท์ <laughs> เพิ่นกำลังคุยโทรศัพท์อยู่ อันงัวซาโลเล่งามงามพี่น้องลูกชายงาม อ่ะ เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดบ้านนายมพี่น้องคึกคัก มาหาซื้องัวบ่ครับ หาซื้องัวไปเลี้ยง
เป็นเลี้ยง
โอ้เอาไปเลี้ยงมาจากไสล่ะครับนี่
จากนี้แหละครับจากไอ้
ใกล้ๆเฮาเลยติ
ครับ
โอ้บ่ครับบ่
ปีกนี่แหละครับ
โอ้บ้านน้ำปีกเฮาใกล้ๆนี่ ก็จะได้งัวแม่ลูกแม่บักใหญ่ พูดล่ะ เพิ่นเปิดจังไดล่ะโคมนี่33โคมนี่เพิ่นเปิดไว้เพิ่นกำลังมาต่ออุ้ยลูกสาว ก็งามพี่น้องแม่บักใหญ่ลูกสาวงาม33งัวเลี้ยงสายพัฒนาเพิ่นกำลังมาต่อรองเอามันหมานเด้อครับผมเด้อ
ครับครับครับ
มันหมาน ฝากเบิ่งบ้านสมหวังงัวงามนำเด้อครับผม <laughs> อ่ะเพิ่นกำลังต่อรองกันพี่น้องย่างต่อไปอีกทางหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศการซื้อการขายงัวนี่แม่สาวนี่ก็งามๆบ่ฮู้ของหอยใดเนาะพี่น้องเนาะของในหอยใดไปเบิ่งทาง พ่อพรบ่นี่พ่อพรแม่นบ่เนาะ ตลาดนี้แล้วมื้ออื่นเพิ่นก็จะไปต่อตลาดบ้านตลาดนัดบ้านเชียงหวางยโสธรนี่พี่น้องเพิ่นสินำงัวไปตลาดนัดบ้านเชียงหวางนี่ลังเจ้าเพิ่นก็สิไปเดี๋ยวนี้ล่ะเป็นเลิกจากนี้เพิ่นก็จะไปเชียงหวางเลย มื้ออื่นยามแลงผมก็จะไปเปิดราคา ยามแลงเนาะพี่น้องเนาะจะไปเปิดราคาที่ตลาดนัดบ้านเชียงหวางก็รอชมรอติดตามกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งพ่อพรเพิ่นกำลัง ได้งัวมาจักโต สวัสดีครับ ได้มาจักโตครับมื้อนี้
นี่มาสองตัวนี่ครับ
2 ตัว 1 2นี่บ่โอ้ตัวนั้นโอ้
อืม นั่น3,500อีนี่
13,500
5,000
15,000โอ้แม่สาวเพิ่นได้มาพี่น้อง15,000แม่สาวต้นโตดีโครงสร้างดีดีแข้งขาดีเบิดพี่น้องนี่15,000ได้แม่สาวตัวนี้พี่น้องแดงครึ่งๆเลยพี่น้องเนาะอ่ะตัวนี้13,500พี่น้องตัวนี้ นี่อีละ13,500แม่สาวต้นโตดีดี13,500เครื่องดีหางดีต้นโตดี เขาห้อยค้อนเพิ่นได้มาโอ้ตัวนี้ดีพี่น้องนี่แข้งขาดี13,500ตัวนั้นโครงสร้างดี15,000พี่น้องราคางัวบ้านนายมจังซี่แหละเนาะพี่น้องเนาะเป็นตาเลี้ยงเนาะพี่น้องเนาะพุ่นเนาะพี่น้องเนาะ เป็นตาเลี้ยงของเพิ่นพี่น้องเนาะ
นี่3,000นั่น
ราคาตลาดนี่ เป็นตาเลี้ยงกว่าตลาดบ้านเชียงหวางอยู่เด้เนาะ
ครับ
ราคาเป็นตาต่อยอดพี่น้องหอยค้อนเพิ่นต่อรองได้เด้นี่
ครับ
15กับ13,500นี่ต่อรองได้ทุกตัวเนาะ
ครับ
โอเคขออนุญาตเบอร์โทรหอยค้อน
093
093
476
476
3976
3976ต่อรองเอาพี่น้องหอยพรเพิ่นได้มาขอบคุณหลายๆหมานครับผม2ตัวเด้อพี่น้อง2แม่สาวงามๆของเพิ่น รายละ 13,500 15,000อ่ะ มันหมานครับผมย่างต่อ มาอีกโซนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะโซนนี้มาจาก อาจสามารถนะพี่น้องจากอาจสามารถนายฮ้อยเพิ่นจะมาจากทางนั้นพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิไปทักทายฮ้อยมีมาบ่น้อมื้อนี้ <laughs> ตาเก่างัวงามทางมีพี่น้องเนาะ นายฮ้อยนายห้างก็มาเด้พี่น้องเนาะงัวมันจะ ถูกกว่าทุกตลาดนะพี่น้องเนาะเพิ่นจะเอาไปต่อยอด เหมือนโอ้ยเบิ่งนายฮ้อยพี่น้องปาดคนมาหยังพี่น้อง ปาดคนมาหยังเนาะมาซื้อโพดพูดอ่ะคนมาหยัง ปาดคนพี่น้องคน <laughs> นอกจากงัวหลายแล้วคนก็หลายพี่น้องปาดสมาหลายแท้พี่น้องมาเบิ่งงัวงามทางพี่พี่น้องเพิ่นซื้อไปเลี้ยงบ่พุ่น มาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งคน ปาดโธ่
คนปืนป่ากินเนาะ
<laughs> เบิ่งพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัว
ผิดหวังหรอกลูกแต่ว่าพอผิดหวัง
เห็นงัวงามทางพุ่นพี่น้องโตหนึ่งเดี๋ยวสิย่างไป เราหางัวงามให้พ่อพี่น้องได้รับชมกันนะพี่น้องเนาะเพราะว่างัวตลาดนี้มีทุกสายพี่น้องมีทุกสาย สายเหนือสายขุนสายเลี้ยงเห็นงัวงามตัวหนึ่งมาเบิ่งพี่น้องของในหอยหรือของผู้ใดน้อนี่เนาะ งัวงามเพิ่นพี่น้องอุ้ยต้นโต ของในหอยบ่ครับ เปิดจักบาทครับตัวนี้
ห้อง25,000
25,000เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง 25,000 แข้งขาใหญ่พี่น้องต่อรองได้เพิ่นว่าท้ายสูงอยู่145บวกแข้งขาที่ดีน้ำไตดีพี่น้องเขาธรรมชาติพี่น้องอุ้ยเป็นแม่สาว แม่สาวเพิ่นพร้อมผสมพี่น้องแต่ว่าท่านเต็มปานใดขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงเลยพี่น้องเนาะ 25,000 เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง เพิ่นทันท้องแล้วบ่ครับ บ่เนาะ ยังหน่อยอยู่เพิ่นว่า 25,000 ได้มาตัวเดียวบ่ครับ
แม่น
โอเคขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
065
065
2544
2544
212
212ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับผู้ใดงัวงามตัวบักใหญ่ 25,000 เพิ่นเปิดไว้พี่น้องต่อรองเอาได้จักน้อยเนาะขอบคุณหลายๆหมานครับผมเพิ่นกำลังมักนำอยู่เพิ่นกำลังต่อรอง
คุยได้อยู่ดอก
ครับผม ย่างมาอีกทางหนึ่งพี่น้องเนาะมาเบิ่งงัวงามเพิ่นพี่น้องเนาะ บ่ฮู้ว่าเพิ่นหมานกันหรือว่าทางพี่คนเพิ่นหลายพี่น้องเนาะคนหลายคึกคักเด้พี่น้องคนคึกคักอีหลีพี่น้องทางพี่พาลุยมาทางพี่เนาะพี่น้องเนาะ ลุยมาเดี๋ยวจึงโค้งไปทางพุ่น ผู้น้อยเฮาเปิดจักบาทครับผมผู้น้อยเปิดจักบาท
ผู้น้อยเปิดไป7,000
ฮะ
7,000
พี่น้องงัว 7,000 เด้พี่น้องตัวนี้เอ้ยผู้น้อย เอาไปต่อยอดได้เอาไปสร้างกำไรได้ง่ายๆได้พี่น้องนี่ 7,000 เพิ่นเปิดไว้พี่น้องบักผู้น้อย เพิ่นแยกแม่มาบ่น้อยปานใดเด้พี่น้องมันว่าบักผู้น้อยซื้อตอนนั้นก็บ่น้อยปานใดได้ 7,000 นี่พี่น้องเนี่ย 7,000 บาทเพิ่นเปิดไว้พี่น้องบ่พอหมื่นงัวบ่พอหมื่นพี่น้องสามารถต่อรองได้เนาะอ่ะ นี่ 7,000 เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะ อ่ะเพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่ขออนุญาตครับผม
087
087
868
868
2126
2126มาจากไสคือพอ
มาจากอันเสนาง
เสนางคดีคมเฮานี่เนาะโอเค
แมน
7,000 ซื่อๆเพิ่นเปิดไว้ต่อรองเอาพี่น้องบักผู้น้อยเอาไปต่อยอดเอาไปสร้างกำไรเนาะขอบคุณหลายๆมันครับผม
ครับ
อ่ะย่างต่อพี่น้อง แม่สาวนี่ของผู้ใดเนาะงามพี่น้องแม่สาวงามๆพี่น้องเนาะอ่ะย่างไปอีกโซนหนึ่งพี่น้องเนาะ อ่ะย่างมาอีกโซนหนึ่ง งัวหลายเด้พี่น้องตลาดนี่คนก็มาหลายคนเบิ่งผมให้เบิ่งคนเบิ่งหันพี่น้องคนหลายขนาดคนมาหาซื้อมาขายไปเลี้ยงเนาะพี่น้องเอาไปต่อยอด ตลาดอื่นเนาะพี่น้องเพราะราคางัวตลาดนี่มันถูกเนาะพี่น้องเนาะ
แม่ลูก
อ่ะงัวงามเพิ่นพี่น้อง บรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านนายม มื้อนี้คือคักพี่น้องเอาไปอีกโซนหนึ่งพี่น้องพามาอีกโซนหนึ่ง ย่างมาเรื่อยๆเลยพี่น้องเนาะ จากย้อนแสงจักน้อยจากย้อนแสงจักน้อยมาทางพี่น้องเนาะ มาเบิ่งงัวงามตัวนี้ ห้อยออบโอ้ยได้ยินแต่เสียงหัวห้อยออบได้แม่ลูกมาย่างกายห้อยออบเพิ่นคุ้มหน้าคุ้มตามันหนาวเอ้า มาเบิ่งงัวแม่ลูกของห้อยออบบาดนี้ลูกมันคือแดงแท้ห้อยออบ
ครับแดงดีครับ
ปาดแม่บักใหญ่ ลูกสาวงามงามพี่น้องแดงจึงคือลูกสาวเพิ่นพี่น้องบางโฮมได้แต่ว่าออกแดดแห้งแดงนี่พี่น้องนี่แม่เพิ่นโค้งสร้างสุดยอดเลยแม่เพิ่น แม่เพิ่งได้ลูกสองเนาะประมาณลูกสองพี่น้องลูกสองนี่เพิ่นตนโตแม่เพิ่นพี่น้องลูกสาวงามงามเบิ่งลูกสาวเพิ่นพี่น้องออกแดด ห้อยออฟเปิดจังได 29,000 เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเบิ่งลูกสาวเพิ่นพี่น้องป๊าดงามครับพี่น้อง 29,000 กำลังกินนมอยู่พี่น้อง พุ่นน่ะแม่ลูกลูกแม่ลูกงาม 29,000 เพิ่นเปิดไว้แม่โค้งสร้างดีมาขออนุญาตเบอร์โทรห้อยออฟ
080
080
106
106
3200
3200ห้อยออฟอาจสามารถเพิ่นได้มาแม่ลูกลูกสาวงาม29เพิ่นเปิดไว้ต่อรองเอาไปเลี้ยง เนาะ
ครับผม
โอเคขอบคุณหลายๆห้อยออฟมันมานครับผม มาผู้เดียวสิบ่ห้อยมีมาอยู่บ่
ว่าวันนี้เป็นไปเที่ยวครับ
โอ้มื้อนี้เพิ่นไปเที่ยวไส
เที่ยว
โอ้งานถาดโอ้มีงานถาดเนาะโอเควันเสาร์บ่ได้ไปคือฮอดคือถึงอยู่เอามันหมาหน่อยออฟ โอเคอย่างต่อมานี่เพิ่นสิสะดวกบ่เนาะพี่น้องทางแม่ลูกคือกันลูกแม่คือกัน
โอ้ยแขกมันค่าลูกมัน มันมีราคา
<laughs> ขออนุญาตครับเปิดจังใดโคมนี่ครับ
21,000ครับ
21,000เพิ่นเปิดไว้แม่ลูกลูกแรกอยู่เด้อพี่น้องลูกแม่ลูกงาม 21,000เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง แม่ลูกลูกแม่ งามงามพี่น้องลูกกำลังกินนมอยู่ 21,000เพิ่นเปิดไว้พี่น้องพูดนะ อ่ะ 21,000เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง บ่ฮู้ว่าเพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่ลูกสาวงามเด้พี่น้องนี่ลูกสาวเพิ่น 21,000 เบิ่งรอบโตเลย อ่ะ 21,000เนาะเพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่ขออนุญาตครับผม
97
097
343
343
5469
5469 21,000เด้อพี่น้องเพิ่นเปิดไว้แม่ลูกลูกแม่ลูกงามอ้าวขอบคุณหลายๆหมานครับผม อ่ะผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นได้พี่น้อง 21,000 แม่ลูกลูกแม่พี่น้องนี่ งาม มาเบิ่งหอยหมากหอยหมากได้มาปื๊ดหอยหมากบาดนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับหอยหมาก เสียมากได้มื้อนี้ <laughs> ได้งัวมาบุ้ยชุดบักใหญ่6โตเนาะเสียมากเนาะปาดไล่ๆจังไดบาดนี้ เริ่ม
ตัวนั้น23,000ครับ
2 3เมสาวเนาะ
ตัวงามครับงัวเลี้ยง งัวเลี้ยง
งัวเลี้ยงงัวงามเพิ่น 23,000 งามดีพี่น้องต้นโตดีดีเนื้อหนังดีน้ำไตดีแข้งขาดีเลี้ยงงัวสายพัฒนาเพิ่นหลังเปเลดเปดพี่น้องเพิ่นน่ะ2 3บาดนี้ตัวนี้
แม่นครับ มันนี่ตัวละ3,500ครับหมื่น
ตัวละ 13,500 ปาดพี่น้อง
ครับผม
รายละ 13,500 พี่น้องงัวนี่บาทนี้สุดท้ายโอ้ตัวนี้แม่นี่
ตัวนี้6,700ครับหมื่น
16,700 ปาดแม่บักไงพี่น้อง
ครับ
16,700 พี่น้องทางพี่ตัวนั้นรายละ 13,500 โอ้ยพี่น้องของหอยมากเพิ่นได้มา
ตัวละ 13,500 พอ ตัวละ 13,500
ปาด ตัวนี้เพิ่นแบ่งให้แล้วบ่ เพิ่นแบ่งให้แล้วบ่ <laughs> เสียมากแบ่งให้ลูกชายกับลูกสาว
ตัวละ3,000ครับ
<laughs> ตัวละเท่าไหร่ก่อน
ตัวละ13,000
13,000นี่พี่น้องนี่ของหอยมากของหอย อันหอยหยังกัน <laughs> เพิ่นลืมซื้อลูกชายเพิ่น
ต่อครับ
ต่อหอยต่อพี่น้องอ่ะ ลูกตัวผู้เนาะรายละ13พี่น้อง คู่นี้ก็26เนาะลูกเนาะอ่ะ
ต่อได้
ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้องรายละ13ขอเบอร์โทรเพิ่น
098 561
098 561
3465
3465ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้องเพิ่นใจดีของลูกชายเสียมาคอยต่อเพิ่น รายละ13พี่น้องคู่นี้ เป็น26อ้าวต่อรองเอาเดี๋ยวไปขออนุญาตเบอร์โทรหอยมากบาทนี่ นี่ตัวนี้ 23,000ได้พี่น้อง 23,000 ตัวนี้รายละ 13,500 ตัวนั้น 16,500เพิ่นว่าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องหัวถือเพิ่นคือว่าแหล้วเนาะอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรเสียมาก
098
098 561
561 3465ครับเกินแก้ว
3465 หอยมากค่ำเกินแจวพี่น้องขอบคุณหลายๆหอยมาก มันมานครับผม มันมานเด้อลูกเด้อ มันหมานมันหมานอุ้ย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  อ่ะมันหมาน อ่ะอย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือ บ้าน นายม อำนาจเจริญได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังวัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญพี่น้องห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินนำกันสวัสดีครับ